สบายสบาย หลักการคือสบายสบายมีความสุข มีปราโมทย์คือมีความเบิกบานใจ ปราโมทย์เนี่ยไม่ใช่กระดีกระดา ไม่ใช่กระดีกระดาไม่ใช่ตลกโปกฮา แต่มีความรื่นเริงบันเทิงใจ รื่นเริงบันเทิงใจ สดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มได้กับโลก อยู่ได้อย่างมีความสุขแม้ในภาวะที่ ไม่น่าจะสุขได้สำหรับคนปกติทั่วๆไป ต้องมีจิตใจที่มีปราโมทย์ขึ้นมาจะมีปราโมทย์ได้ต้องมีจิตต้องมีชีวิตที่ไม่เบียดเบียนใครไม่ทำผิดให้ใคร ไม่ไปพูดร้ายกับใครไม่ทำร้ายใคร คือมีศีล มีศีลขึ้นมาได้ก็ไม่มีความเดือดร้อนใจ ไม่มีความเดือดร้อนใจก็เกิดมีปราโมทย์ขึ้นมาในใจ มีปราโมทย์แล้วก็อิ่มใจ มีปีติขึ้นมาจิตใจก็ผ่อนคลายมีความสงบ ความสงบผ่อนคลายเรียกว่าปัสสัทธิตรงนี้เรียกว่าไม่เครียด จะว่าสงบเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเอาเป็นว่าไม่เครียดดีกว่า เกิดความไม่เครียดไม่เครียดแล้วก็เกิดความสุข เกิดความสุขก็เกิดมีจิตตั้งมั่น เรียกว่ามีสมาธิ พอตั้งมั่นแล้วอย่าตั้งเฉยๆถ้าตั้งเฉยๆเนี่ยแสดงว่าคนนั้นยังไม่คุ้นเคยกับการเดินปัญญา ให้ลองสอนตัวเอง อ๋อตรงนี้นะ อย่างนี้เขาเรียกว่ารูปอย่างไอ้ตัวรู้เรียกว่านาม นั่งนานๆมีเวทนาขึ้นมาเวทนาก็ไม่ใช่รูป แต่เป็นนามธรรมอันหนึ่ง และไม่ใช่จิต ถูกรู้โดยจิต คิดนึกอะไรขึ้นมาก็อันนี้เป็นความปรุงแต่งอันหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าสังขารรู้จักแยกแยะมันด้วย สอนมันบ้างก็ได้ ในขณะที่ว่าจิตตั้งมั่นแล้วมันไม่เดินปัญญา สอนมันบ้าง แสดงว่าเรายังไม่ได้ทำมาในอดีตมันจึงไม่เดินเองคราวนี้จับมันเดินบ้างจูงมันหน่อยแต่ไม่ใช่จูงทุกครั้ง ไม่ใช่จูงตลอดเรียกว่า นำร่อง ภาษาครูบาอาจารย์เรียกว่านำร่องมันบ้างถ้ามันเกิดความตั้งมั่นขึ้นมาแล้วแล้วไม่เดินปัญญาสอนมันบ้าง สอนให้มันเดินอย่างนี้แยกแยะบ้าง ไม่งั้นแล้วจะเกิดความเข้าใจผิด แบบที่อาตมาเคยเข้าใจผิดว่า ทำสมาธิต่อไป แล้วจะเกิดปัญญาเองไม่เกิด ต้องให้มันเดินปัญญาปัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องแยกแยะได้ว่าอะไรรูปอะไรนาม เรียกว่าขั้นต้นเรียกว่านามรูปะปริเฉทญาณ เคยได้ยินคำนี้ไหม นามรูปะ ปริเฉทญาณ ยังไม่เกิดวิปัสสนาเลยนะ แค่เบื้องต้น แค่เบื้องต้น ก็ต้องเดิน ภาษิตจีนเขาเรียกว่าระยะทางหมื่นลี้เริ่มได้ด้วยก้าวแรก ก็ต้องเริ่ม <laughs> ก็ต้องเริ่มแรกแยกรูปแยกนาม นี่คือเริ่มเดินปัญญา แยกรูปแยกนามได้แล้ว เห็นบ่อยๆเห็นสภาวะธรรมบ่อยๆเห็นบ่อยๆเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ ความ สภาวะธรรมเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าโกรธเมื่อกี้นี้เรียกว่าโลภเมื่อกี้เรียกว่าหลง มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆมันมีเหตุของมัน คิดเรื่องนี้จึงโลภคิดเรื่องนี้จึงโกรธ ผุดเรื่องนี้ขึ้นมาในใจจึงหลงจึง ท้อแท้จึงฟุ้งซ่าน มันมีเหตุของมัน รู้ทันเหตุของมันนี่ก็ว่าเดินปัญญา เดินปัญญานี้ก็ เป็นปัญญาขั้นที่สองแต่ยังไม่ถึง วิปัสสนาเหมือนกัน แต่ก็เดินอยู่ เดินอยู่เดินไปเดินมาเห็นเทียบไปเทียบมาแล้วมันไม่เที่ยงนะ คิดเมื่อกี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเมื่อกี้เกิดขึ้นมาก็ดับไปมีการเทียบเคียงกันก็เรียกเป็นญาณอีกขั้นหนึ่ง ขั้นที่สามเดินปัญญาอยู่นะ แต่ยังไม่วิปัสสนาเหมือนกัน วิปัสสนาจะเริ่มเมื่อเห็นว่า สภาวะธรรมอันเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้ว ดับไปให้เห็นเลย เกิดขึ้นมาแล้วดับไปให้เห็นเลย อย่างนี้เรียกว่า เริ่มต้นวิปัสสนา แล้วจะมี เห็นมันดับเห็นมันดับจนเบื่อ จนเบื่อจนเห็นโทษของมันดูแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้รู้สึก พอเห็นว่าทำอะไรไม่ได้แล้วก็ ไม่ทำมัน ก็เรียกว่า สังขารุเบกขาญาณ ต่อไปก็ต่อไปเองดีกว่ามั้งตรงนี้มันเดินต่อไปได้แล้วนะตรงนี้แล้วถึงโคตรภูถึงอะไรเนี่ยก็จะไปของมันเอง แต่เริ่มเดินปัญญาครั้งแรกเนี่ยควรจะสอนมันหน่อย ทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปของมันเองนะ พอมันเริ่มเห็นสภาวะธรรมขึ้นมาแล้วเนี่ย บางที แยกไม่ออก บางคน รู้สึกน่ากลัว ดูไปแล้วน่ากลัวนี่ก็เป็นญาณอันหนึ่ง กำลังเดินปัญญาอยู่ เห็นไปแล้วเบื่อ นี่ก็เป็นญาณอันหนึ่งกำลังเดินอยู่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเบื่อ <laughs> ทำต่อไปสร้างเหตุไปเรื่อยๆสร้างเหตุไปเรื่อยๆ ใครไปฟังธรรมะ ที่มีการส่งกันบ้าน เวลาโยมส่งกันบ้าน จะตกใจ เดี๋ยวนี้นะ พระเองก็ตกใจ โอ้เดี๋ยวนี้ โยมทำกันเก่งๆนะ ถึงเดินปัญญา ถึงระดับสูงๆ โยมก็ อย่าประมาทตัวเอง เขาทำได้ เราเองก็ทำได้ เราก็มีรูปมีนามนะ มีรูปมีนาม มีบุญมีบารมีถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมีมันไม่หักเหเรามาถึงมานั่งอยู่ตรงนี้หรอก เรามีบุญมีบารมีมา สร้างต่อ คบหาสัตบุรุษ เวลามีครูบาอาจารย์มาเทศมาฟัง เวลามี คนที่เขา รู้เข้าใจมาบอกมาคุยกับเราเราก็ไปคุยกับเขา อย่างที่นี่ต่อไปเนี่ยมี จัด มีคุณมาลีมีอาจารย์สุรวัฒน์หมอนัทอะไรกันนะ หรือแม้แต่ไปเจอกันข้างนอก <laughs> ก็ไปคุยกับท่านบ้าง แล้วก็มีการฟังธรรม มาฟังเพื่อเสริมความรู้ เวลาเราอยู่ข้างนอกโอกาสที่จะปล่อยไหลกับโลกนะมีมาก ก็ควรจะหาโอกาสที่จะ ย้อนกระแส ไม่ต้องไปกั้นกระแสคนอื่น เพียงแต่เรานะต้องทวนกระแส โลกกลับมา ย้อนเข้ามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในใจบ่อยๆไม่มีอะไรช่วยก็ซีดี <laughs> เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ง่ายๆซีดีฟัง อยู่ในรถเปิดซีดี รถติดก็สบายใจ รถติดไปโกรธใคร เคยไหมรถติดแล้วโกรธ ไม่รู้จะโกรธใคร โทสะเกิด หาแพะรับบาปไม่ได้ <laughs> เอามั้งพอสมควร <laughs> ใครมีอะไรสงสัยไหม
อยากให้หลวงพ่อช่วยอธิบายเรื่องลมปราณอีกนิดนึงค่ะ
ลมปราณ ลมปราณนี่เป็นเทคนิคเฉยๆในการที่จะ ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของร่างกายซึ่งคนที่ผ่อนคลายตรงนี้ได้ก็จะช่วยผ่อนคลายทางด้านจิตใจด้วยเพราะกายกับใจมันเนื่องกันอยู่ มันจะช่วยถึงตรงที่ว่าเป็นปัสสัทธิ จะปัสสัทธิได้ก็คือต้องทำปราโมทย์ให้เกิดขึ้นนี่ถ้าเราไม่เกิดสภาวะตรงนั้นขึ้นมา ก็ใช้วิธีลม อุปกรณ์ ถ้าไม่มีนี่ก็ใช้ลมธรรมดาก็ได้นะ หายใจ ทำความรู้สึกกับลม ตรงนี้ หายใจเข้าไป ไล่ไปตามกะโหลกจนถึงต้นคอ แล้วก็ปล่อยออก ปล่อยออกตามปกติ ลองทำสิลองทำสิ ทำได้ไหม ไม่ใช่ทำตรงคิ้วสิ คิ้วขมวดงี้ไม่ได้
สร้างภาพเอาเองอะที่ลมมันวิ่งเข้าไป
นึกเอานึกเอานึกเอา
มันไม่ใช่ลม
ไม่ใช่ลมนี้ <laughs> มันเป็นลมปราณ ถ้าลมนี้นะมันก็เข้าปอดเข้าท้อง
ลมปราณอยู่ที่ไหน
ลมปราณมองไม่เห็น ใช้ความรู้สึกเอาใช้ความรู้สึก <laughs> ลองดูสิ ลองทำนะอ่ะ สดชื่นหน่อยสดชื่นหน่อยไม่ใช่จะทำแล้วแบบ อะไร ห่อเหี่ยวต้องทำสดชื่นสดชื่นหน่อยหายใจเข้าไป ยิ้มยิ้มด้วย <laughs> ยิ้มยิ้มด้วย สดชื่นเข้าไปในสมองแล้วก็ปล่อยออก ให้มันเหมือนลมนี่มันเลี้ยงอยู่ในสมองแล้วก็ปล่อยออก นึกภาพไปด้วยก็ได้นึกถึงลมที่มันเข้าไป แล้วปล่อยออก เข้าไปแล้วปล่อยออก ได้ไหม คนทำได้ก็หน้าตาสบายหน่อยคน คิ้วขมวดก็คงยังไม่ได้ <laughs> นี่ที่หนึ่งนะอีกที่หนึ่งคือให้มันไปเลี้ยงระบบอัตโนมัติ คือคนที่เครียดแล้วมันไม่หายเครียดเนี่ยเพราะว่า ระบบอัตโนมัติเนี่ย มันถูกบล็อกอยู่ ก็ใช้ลมหายใจของเราเนี่ยสูดเข้าไป สูดเข้าไปแล้วให้มันไปเลี้ยงเหมือนมีมือไปลูบ ปลอบโยนมันนะโอ้โอ้อย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะ ได้ไหม ลองทำดู แล้วต้องทำตลอดทุกครั้ง พอให้มันผ่อนคลายแล้วก็ ทำความรู้ตัวปกติ ความรู้ตัวปกติก็คือทำให้มีปราโมทย์ขึ้นมา มีความสดชื่น เบิกบานใจ ปีติ ผ่อนคลาย <laughs> ไม่เครียด ปัสสติคือไม่เครียด ถ้าทำสมาธิแล้วเครียดแสดงว่าผิดละ ขอเอาใหม่เริ่มต้นใหม่สูดลม <sighs>
หลวงพ่อ ลมปราณเกี่ยวอะไรกับยาดมเหรอคะ
อะไรนะ
ลมปราณเกี่ยวอะไรกับยาดมเหรอคะ
อ๋ออันนี้เป็นแค่ เขาเรียกอะไร ให้สูดลมแล้วมันสดชื่นง่ายขึ้น ถ้าลมปกติทั่วๆไปเนี่ยก็ จะสูดลมแล้วให้สดชื่นก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาดมก็ได้ แต่ยาดมเนี่ยมัน มีกลิ่นแล้วก็มีสัมผัสที่เย็นๆก็ทำให้มีความรู้สึกที่สดชื่นโดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งกับมันก็สดชื่นได้ทันทีกับสิ่งที่สัมผัสทางจมูกเข้าไป สบายสบาย ถ้าไม่มี ลมหายใจปกติก็ได้ แต่ต้องเลือกที่หน่อย ถ้าหน้าส้วมสาธารณะก็ยากใช่ไหมหรือริมคลองที่เหลือเพิ่งแล่นผ่าน คลองกรุงเทพเดี๋ยวนี้มันก็ จะสดชื่น <laughs> ยากเหมือนกัน ไปในห้างก็อาจจะได้อยู่ที่นี่ก็ได้ที่ อากาศสดชื่นไม่ต้องใช้ยาดมก็ได้ บางคนใช้ยาหม่องป้ายปื๊ดก็ได้ โดยหลักการก็คือว่าให้มันผ่อนคลาย ให้มีใจเบิกบานมีความผ่อนคลาย ไม่เครียดนะ สมาธิ ควรทำด้วยจิตใจที่ผ่อนคลายไม่เครียด
ระหว่างการทำสมาธิแล้วเราเกิดภาพนิมิตนะครับ เช่นว่าเกิดเห็นเป็นดวงแก้ว เกิดเห็นพระพุทธรูปหรืออะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นเป็นอารัมมณูปนิชฌาหรือว่าเป็นลักขณูปนิชฌาครับ
อารัมมณู เป็นอารัมมณูปนิชฌานเกิดสมาธิ แบบ เห็นนิมิตเนี่ยนะ
ในลักษณะนั้นเราก็ควรจะต้องกลับมารู้ตัวใช่ไหมครับ
ลักขณุ คือมันไม่เกิดการ ไม่เดินต่อทางด้านปัญญา
ตอนนั้นหมายถึงว่าเราจะต้องพยายามแยกรูปแยกนามหรือเปล่าครับ
นิมิตที่เห็นตอนนั้นก็คง เห็นนิมิตอยู่ ที่เราจะทำต่อไปได้จากการเห็นนิมิตนั้นก็คือว่าเห็นแล้วจิตใจเป็นยังไง จิตใจดีใจที่เห็นนิมิตดวงแก้วสมมุตินะเห็นดวงแก้วมาดีใจให้รู้ความดีใจที่เกิดขึ้น คราวนี้ไปต่อได้แต่ถ้าเห็นดวงแก้วก็ใจอยู่กับดวงแก้วใจมันก็ไหลไปอยู่กับดวงแก้ว ไหลอยู่กับนิมิตจะเห็นอะไรก็แล้วแต่ไหลอยู่กับนิมิตอันนั้น ไม่เกิดปัญญา จะเกิดปัญญาเมื่อกลับมารู้เห็นใจ ใจเมื่อกี้นี้ไม่เกิดดีใจอย่างนี้ แต่พอเห็นนิมิตนั้นแล้วเกิดดีใจ นี่คือเห็น แยกได้ว่าเกิดอะไรเกิดสภาวะอะไรขึ้นในใจ เมื่อกี้นี่ไม่เกิดตอนนี้เกิดแสดงความไม่เที่ยง พอนิมิตดับไปแล้วใจเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในใจ คือย้อนเข้ามาหาที่ใจตัวเอง ใจตรงนี้ที่มันจะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลส จะหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นมันอยู่ที่นี่มันไม่ได้อยู่ที่นิมิต เมื่อกี้พูดถึงหลวงปู่จันแรม หลวงปู่จันแรมจะมีสมาธิแบบหนึ่งกรรมฐานแบบหนึ่ง กรรมฐานยิ้ม เคยได้ยินไหมท่านจะแสดงธรรมตรงนี้บ่อยๆเวลาท่านแสดงเมื่อไหร่เนี่ยจะให้โยมยิ้ม โยมเนี่ยยิ้ม ยิ้มเพื่อ ให้ยิ้มนั้นเป็นกรรมฐานเห็นหน้าตัวเองยิ้ม ยิ้มสิยิ้ม <laughs> ยิ้มเจือนเจือนยิ้ม ยิ้มแย่แย่ <laughs> ยิ้มสดชื่นท่านให้ยิ้ม พอยิ้มพอกายนี่ยิ้มแล้วเนี่ย จิตใจมันจะผ่อนคลายไปด้วย เวลาตื่นขึ้นมา ส่องกระจกครั้งแรกให้ยิ้มกับตัวเองในกระจก ยิ้มไหมโยมยิ้มไหม เวลาเจอหน้าตัวเองยิ้มออกไหม ตื่นเช้าขึ้นมาเลยนะยังไม่ล้างหน้าเลยนะ ทำได้ไหม ทำยังไงก็ได้เวลาเจอในกระจกแล้วให้ยิ้มกับตัวเองให้ได้ สดชื่นขึ้นมา ตอนเช้ารับชีวิตใหม่ด้วยความสดชื่น มีปราโมทย์ขึ้นมากับใจนะยิ้มยักคิ้วให้ตัวเองในกระจกก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นการอะไรปรุงเป็นการปรุงขึ้นมา เรามีความสามารถในการปรุงแต่งจิตใจของคนเนี่ยนะคนเรามีความสามารถในการปรุงแต่งสารพัดเรื่อง แต่ส่วนใหญ่จะเอาความสามารถในการปรุงแต่งนี้ไปปรุงและเครียด เมื่อไหร่ ลูกเราจะเรียนจบ นี่ก็คนมีลูกก็จะกังวลเรื่องลูก ปรุงแต่ง ลูกมันก็เรียนของมันอย่างนั้นแหละ ถึงเวลามันก็จบ แต่เราก็เมื่อไหร่มันจะจบ มันจะเรียนแล้วมันจะไปทำอาชีพอะไรกังวลกับมันอะไรเงี้ยเมื่อไหร่สามีเราจะกลับ เดี๋ยวเขาก็กลับ <laughs> อะไรเงี้ยนะ ตอนจะแต่งงานเมื่อไหร่เขาจะขอ <laughs> คิดนะคิดปรุงแต่งปรุงแต่งแล้วทำร้ายตัวเอง เพราะนั้น ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าในเมื่อมันมีความสามารถในการปรุงแต่งก็ปรุงให้มันสดชื่นขึ้นมา ปรุงแทนที่จะเป็นปรุงให้เป็นอกุศลก็ปรุงให้เป็นกุศลขึ้นมา ปรุงเป็นกุศลแต่ไม่ต้องปรุงตลอด ไม่ต้องปรุงตลอด พอมีจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบานขึ้นมาแล้ว จิตใจแช่มชื่นเบิกบานมีปีติมีความผ่อนคลาย มีความสุขขึ้นมาแล้วจิตใจพร้อมที่จะตั้งมั่นได้ จิตที่จะตั้งมั่นต้องมีเหตุที่มันมีความเบิกบานมีความผ่องใส จะเครียด ลำบาก สมาธิที่จะให้เกิดปัญญาไม่จะมาจากความเครียด แต่เห็นความเครียดและรู้ทันความเครียดใช้ได้ แต่ไม่ใช่เดินต่อ รู้ว่าอันนั้นไม่ใช่ทางที่จะเกิดสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาต่อไป สมาธิที่จะเกิดปัญญาต่อไปนี่ก็คือต้อง กระบวนการของมันต้องเป็นอย่างนี้ ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ นะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ปราโมทย์ จะเริ่มต้นที่ฟังหลวงพ่อปราโมทย์ก็ได้ <laughs> ฟังเริ่มต้นที่ปราโมทย์ปราโมทย์ในที่นี้หมายถึงสภาวะที่เบิกบานผ่องใส <laughs> โอเคนะ ดีใจไหมที่ได้ทำบุญ <laughs> ต้องมีปีติอยู่ด้วยนะ ส่วนผู้รับก็ปีติ <laughs> แบ่งความสุขอันนี้ให้กับหมู่ญาติของเรา หมู่ญาติของเราที่ ภพชาติไหนก็แล้วแต่ที่เราเคยเกิด ร่วมบุญกันมาเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายาย แม้กระทั่งชาติปัจจุบันด้วยนะแบ่งบุญอันนี้ให้กับหมู่ญาติของเราถ้าท่านอยู่ในภพภูมิที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดีสุขสบายยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าอยู่ในภพภูมิที่มีความทุกข์ ขอให้รับบุญเหล่านี้ เพื่อให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ สู่สุคติ นะแบ่งบุญของเรา ตั้งใจ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ทานุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉะนั้นอิจฉิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปเมวสมิจฉตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักกันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สทาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ยาดมเป็นแค่อุปกรณ์เสริมนะ